คลิปนี้จะแสดงการทำโครงร่างของคอร์สโดยใช้โปรแกรม xmind ที่ตรงกลางของหน้าต่างนี้ก็จะเป็น Central Topic Central Topic นี้ก็จะเป็นส่วนที่เราจะป้อนชื่อเรื่องของคอร์ส คลิกไปที่ Central Topic จากนั้นก็ป้อนชื่อคอร์สลงไป แล้วก็กด Enter จากนั้นเราก็จะมาเพิ่มหมวดหมู่ ในการเพิ่มหมวดหมู่เนี่ยจะทำ2แบบก็คือ แบบแรกคุณอาจจะเพิ่มหมวดหมู่ต่างๆเข้าไปตามที่ได้ร่างเอาไว้บนกระดาษ แล้วก็มาเพิ่มชื่อเรื่องของคลิปที่เราจะสอนนั้นใส่เข้าไปในแต่ละหมวดหมู่ หรือเราอาจจะสร้างหมวดหมู่ขึ้นมา แล้วเราก็ไปใส่ชื่อเรื่องของคลิปที่เราจะสอนอย่างนั้นก็ได้ ก็แล้วแต่ความถนัด ในการจะใส่หมวดหมู่เนี่ยให้เราคลิกไปที่ Central Topic จากนั้นก็กดปุ่ม Insert ลงไป แล้วก็พิมพ์ชื่อหมวดหมู่ที่ต้องการลงไปเมื่อต้องการจะเพิ่มชื่อเรื่องเข้าไปในทันทีเนี่ยเราก็คลิกไปที่ชื่อหมวดหมู่ แล้วก็กดปุ่ม Insert พิมพ์ชื่อเรื่องที่เราจะสอนลงไปเมื่อต้องการจะเพิ่มชื่อเรื่องถัดไปให้คลิกไปที่หมวดหมู่อีกครั้ง แล้วก็กดปุ่ม Insert เมื่อต้องการจะใส่หมวดหมู่ถัดไปให้เราคลิกมาที่ Central Topic แล้วก็กดปุ่ม Insert ป้อนชื่อหมวดหมู่ที่ 2 ลงไปจากนั้นคลิกมาที่หมวดหมู่แล้วก็กดปุ่ม Insert เพื่อจะใส่ชื่อเรื่องคลิกไปที่หมวดหมู่แล้วก็กดปุ่ม Insert จากนั้นเมื่อต้องการจะเพิ่มหมวดหมู่ที่ 3 คลิกไปที่ Central Topic หรือว่าชื่อเรื่องของคอร์สแล้วก็กดปุ่ม Insert พิมพ์ชื่อหมวดหมู่เข้าไป คลิกไปที่ชื่อหมวดหมู่แล้วก็กดปุ่ม Insert ป้อนชื่อเรื่อง คลิกไปที่หมวดหมู่กดปุ่ม Insert ป้อนชื่อเรื่องถัดไป เพิ่มหมวดหมู่เข้าไปใหม่ก็คลิกไปที่ชื่อเรื่องของคอร์สกดปุ่ม Insert พิมพ์ข้อความลงไป เมื่อต้องการจะป้อนชื่อเรื่องในหมวดหมู่ก็คลิกไปที่ชื่อหมวดหมู่แล้วก็กดปุ่ม Insert พิมพ์ชื่อเรื่องของคลิปที่จะสอนลงไป จากนั้นเราก็มาจัดรูปแบบ โดยการคลิกแล้วก็ลากชื่อหมวดหมู่ไปวางยังตำแหน่งที่ต้องการ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการทำโครงร่างของคอร์ส